ปกติใช้วิ่งงานอะไรอยู่พี่ เอาวิ่งโอ้ลากหางดำ ท่อคู่ออกหลังเก่งทรงแบบทั้งยุโรปทั้งอเมริกาประมาณนั้นแต่ว่าคันธนูนะครับแหนบสามแผ่นแดงครับสีแดงแล้วก็คาดขาวให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นมากๆครับแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับงานเจ้างอกับผมคลิปนี้พามาชมหัวลากสวยๆกันนะครับคู่นี้เลยครับกับ Hino เอส เจ็ดร้อย ครับผมนะครับ อีกคันหนึ่งก็แต่งแนวยุ่นๆครับผม ยุ่นๆแบบ ประมาณเนี้ยครับ อีกคันหนึ่งก็โอ้โหยุ่นจ๋าเลยครับเน้นเป็น part โครเมียมแบบ แทบจะทั้งหัวเลยนะครับ โอ้โหหัว เอส เจ็ดร้อย นะครับ ปกติใช้วิ่งงานอะไรอยู่พี่ เอาวิ่งโอ้ลากหางดำ
สองคันเนี่ยวิ่งหางดำ
อู้ที่ไหนครับพี่
บางประกง
บางประกง คันนู้นเกียร์อะไรพี่คันนู้น
ออโต้
ออโต้สิบหกเกียร์เหรอครับ คันนี้กี่เกียร์พี่คันนี้หกเกียร์ เจ็ดเกียร์ โอ้โหสุดยอดอะ โคตรสวยเลยครับผมนะครับ คือคู่นี้พี่เขาใช้วิ่งหาง semi dump อยู่นะครับ นะ คันนี้ก็จะเป็น เอส เอส หนึ่ง อี ครับนี่สติกเกอร์ตรงรุ่นเลยครับผมนี่เลยครับ นะซึ่งคันนี้ก็จะเป็น เกียร์ แซด เอฟ Astronic สิบหก speed นะครับ เกียร์กึ่งออโต้นะครับ ที่ติดมากับ เอส เจ็ดร้อย ในรถบรรทุกหัวลากไซส์ใหญ่สุด งานหนักๆนะครับ ยูโรห้าด้วยมั้งเนี่ยทุกคนนะครับ ไฟหน้าซีนอน ขาจกกับข้างประตู ดุมสิบน็อตนะครับ นี่หัวสีแดงครับสีแดงแล้วก็คาดขาวนะครับ ให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นมากๆครับแล้วก็รับด้วยล้อมีเนียมลายจีบ ทำสีสีแดงนะครับ ยางสองเก้าห้าทับแปดสิบขอบยี่สิบสองจุดห้าครับผม แล้วก็ part โครเมียมรอบคันเลยครับ clean clean เลยครับผม clean clean เรียบๆสบายตามาก ขาจก เงาๆครับ แก็บบังแดดเลดนะครับ แม่อุปถัมภ์ นี่ติดสติ๊กเกอร์ Crazy Bus Thailand ด้วยนะครับตุ๊กตา จี ที ครับ กันชนไม่ยื่นนะครับกันชนทรงเดิมครับผม แต่ว่ามี part โครเมียมแล้วก็ part สแตนเลสบางจุดนะครับ เลเกตปลา โคตรสวยอะแล้วก็กันชนข้างล่างก็ นี่ครับ ก็ไม่ไม่เตี้ยมาก นี่ขาจกเกาะข้างประตูฝั่งขวาครับ โอ้โห บันไดข้างแคปนะครับ งานโครเมียมงานเลดชายซุ้มล้อครับผม ล้อมีเนียมลายจีบครับครอบดุม aero cover แหนบหน้าสามแผ่นทุกคน เป็นแหนบพาราโบลิกนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็ท่อออกหลังเก่งนะ สวยๆเลยครับ นี่ท่อนี่ก็ทรงเมกาเลยครับนี่ปลายก็ประมาณนี้ไม่ใช่ปลายปากหลาม ปลายงุ้มหน่อยทุกคน โอ้โคตรสวยเลย อันนี้ก็เป็นเลสที่เขาทำไว้ บังในตัวถังไฮดรอลิก นะครับ โอ้สวยอะแล้วก็อันนี้แต่ลมยาวหนึ่งเมตร เสียงก็จะทุ้มๆหนักๆหน่อย เสียงพ่อดีครับแต่อย่างนี้ อันนี้ก็กล่องเลสนะครับ ไม่รู้ว่าใส่อุปกรณ์อะไรนี้ โอ้แต่ ลมนี่มีทั้งซ้ายและขวาเลยครับ แต่ด่วน แต่ด่วนหนึ่งเมตรใช่ไหมที่เขาเรียกกันประมาณนี้นะครับ นี่เครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับผม ซึ่งสเปค อันนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงล่างแหนบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแรงม้าเขาค่อนข้างจะสูง ที่ต่ำๆที่ผมเคยเห็นมานะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ อัพ ถึงประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้าอัพครับผม แรงม้าเยอะ torque ก็โคตรหนักครับ เครื่องพวกนี้คือเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี ครับ เป็นเครื่องที่รอบต่ำนะครับ แรงบิด มาเร็วในรอบต่ำนะครับ แล้วก็แรงบิดมาหนักด้วย ด้านข้างก็นี่ครับมี เนี่ย ราวข้าง แผงด้านข้างเนี่ยสวยๆเลย อันนี้เป็นพื้นเหล็กครับผม พื้นเหล็กอันนี้นี่เหมือนของแท้ญี่ปุ่นมาเลยนะ เพราะปกติสเปคแท้ญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะมีตัวพื้นเหล็กข้างหลังมาด้วยครับ แรงม้าคันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยยี่สิบ ที่เขาบอกไว้นะครับ ข้างหลังก็เป็นแหนบทุกคน นี่เป็นแหนบ คันธนูนะครับ แหนบสามแผ่น แหนบคันธนูหรืออันนี้น่าจะเป็นแหนบพาราโบลิกเนาะ สามแผ่นนะครับ ดุมสิบน็อตล้อมีเนียม สเปคคันนี้นี่โคตรเด็ดเลยครับ วิ่งงานหนักนี่ตรงรุ่นเลย อ๋อ อันนี้ diff lock หลังไม่อยู่แล้ว ปกติของแท้ diff lock หลังมันจะอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เขาน่าจะไล่เฟืองท้ายแล้วหรือเปล่า เพราะว่าปกตินี่ เฟืองตรงนี้เนี่ยรอบมันมาช้ามากครับ วิ่งหลังถนนแบบยาวๆนี่ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ต้องไล่เฟืองท้ายช่วยหน่อย โคตรสวยแล้วชอบไอตัวครอบดุมมาก แหมครอบดุมสวยมากนะครับ โคตรเข้ากับรถเลย คู่นี้ แล้วก็มาดูคันนี้กันครับผม คันนี้นี่โอ้โห แต่งเต็มคาราเบลครับ เต็มยศเต็มยศ พัดโครเมียมนี่โอ้โหแทบจะเต็มหัวเก่งครับ เหลือแค่หลังคาที่ยังไม่มีพัดโครเมียม นะครับ โอ้โหโคตรสุดอะ พัดโครเมียมรอบคันเลย โอ้โห ครอบแคปโครเมียมครับ ประตูโครเมียม แก้มโครเมียม กระจังหน้าโครเมียม กันชนโครเมียมทุกคน โอ้โห อ๋อ ตรงนี้เป็นตัวที่ขากระจกเกาะตรงเสาเอนะครับนี่ก็มีหมวกบังแดดเลดด้วยครับผม โคตรสุดอะคันนี้ โอ้โหยังชอบเลยครับผม เป็นกระจัดเลยครับ อ่านี่มี หลังหกเกงครับแล้วก็บนหลังคาที่ยังไม่มีพัดโครเมียมหุ้มอยู่นอกนั้นนี่ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหเงาเงา แวบรอบคันเลยครับเป็นกระจกเลย กระจกรอบคันเลยคันนี้โคตรสุดอะ ล้อมิเนียมนะครับล้อมิเนียมลายจีบเช่นกันซึ่งคันนี้ก็ไม่ได้มีการทำสี แต่ว่ามีการ เนี่ยครับน่าจะกึ่งเปิดหน้าเนาะนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีเทาเป็นสีเทาเหมือนเหมือนสีเดิมประมาณนั้นนะครับ ครอบดุมปาแมนดุมแปดน็อตตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเลสสแตนเลส อันนี้น่าเป็นชุบ นี่อันนี้ก็ ตรงชายซุ้มล้อครับ ท่อคู่ออกหลังเก่งทุกคนอันนี้ก็ ทรงนี้ประมาณนี้นะครับ ทรงแบบทางยุโรปทางอเมริกาประมาณนั้นแต่ว่าดูทรงน่าจะไปทางอเมริกามากกว่า มีกาด บังความร้อนพร้อมเลยครับกาดบังร้อน น่าจะเป็นท่อเดินตรงเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อี สาม ซี เหมือนกันครับ เจ็ดเกียร์เดินหน้า สองเพลานะครับ เบรกแห้งกระซีส้มโอ้โห คันนี้นี่โคตรกงรุ่นเลยครับโคตรจะแบบโอ้โหอารมณ์แบบญี่ปุ่นมากอะ แล้วนี่ครับเหล็กข้างหลังเนี่ย อันนี้เป็นเลสเนาะน่าจะเป็นเลส ใช่หรือเปล่า เลสหรือชุบ ไม่มั่นใจ อันนี้ก็จะเป็น กาดบังราวข้างครับ เป็นเลส เป็นเหล็กกล่องนะครับเป็นเหลี่ยม อันนี้ก็ บางคนซุ้มล้ออันนี้ก็เป็นเลสนะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติก พลาสติกนี่เหมือน ของตัวที่เป็นเกียร์ แซด เอฟ Atonic ที่เป็นสเปคโฮล่าไทยญี่ปุ่นมามันจะแบบ ไอตัวบางคนซุ้มล้อจะเป็นพลาสติกเนี่ยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพลาสติกแข็งๆอันนี้ก็เหมือนว่ามันสามารถให้ตัวได้ครับ เนี่ยบันท้ายบันท้าย โอ้อันนี้บันท้ายก็เป็นเลสครับเงาๆเลยทุกคน ไฟท้ายตองเจงานโคอิโตะไทยญี่ปุ่นนะครับนี่ ไฟท้ายตองเจงานโคอิโตะ สาม เจ นะ มันจะมี สอง เจ อีกนะเออมี สอง เจ อีก แล้วก็ อันนี้บางคนซุ้มล้อเป็นเลส ข้างหลังแล้วก็มีทับทิมพระแสง ทับทิมโคอิโตะอันนี้มีแถบพระแสงครับ แถบพระแสงนี่ก็โคอิโตะ ถังลมหลังใบหนึ่ง นี่สองเพลาสองเพลา โคตรได้อะ คัสซีส้ม อืม แล้วก็ part โครเมียมนี่รอบคันเลยครับ ดูเรียบหรูดีจริงๆนะครับนี่ครอบดุมด้านหลังทุกคน ดุมแปดน็อตนะครับ อืมล้อชุบโครเมียมด้านหลัง อันนี้เป็นล็อก มิเนียม ถังน้ำมันเลสนะครับ ถังน้ำมันสแตนเลส อันนี้ก็ ถังถังถังน่าจะเป็นถังไฮดรอลิก ไอตัวระบบเอ่อเป็นตัวระบบน้ำไฮดรอลิกนะครับ ถังถังไฮดรอลิกอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับเป็นเหล็กกล่อง อี สิบสาม ซี ครับผม สุดยอดนะบอกเลยคันนี้ โคตรเต็มครับผมเต็มมากๆเลย เนี่ยท่อ นี่ตัว roll bar หลังครับผมนี่มี ยึดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้สุดยอด นี่นะครับสองคันคู่นี้เลยครับผม ต้องบอกว่าโคตรเต็มเลยครับ ผู้ใหญ่เบิร์ดแม่อุปถัมภ์ กับคลิปนี้ในชุดของงานแข่งรถบรรทุก ที่สนามเจ้าเงาะนะครับผม